วันนี้ดิฉันมากับใครคะคุณ
คุณย่าขนลุกเลย
เพราะว่าแอร์เย็นมากๆเลยเป็นข่าวดังมากๆเลยสำหรับการที่เห็นเป็นก้อนเมฆ
ไม่ข่าว อืม ที่ปรากฏคล้ายกับ
องค์พญานาคคาบแก้ว
พญานาค
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ฮ่าที่นี่ที่ไหน
และนี่ก่อนค่ะและนี่คือช่องของคุณหยาดพิรุณลาแม่ฮาเฮราลาแม่ฮารุฮารุฮารุค่ะ
เอาอะไรนี่ <laughs>
วันนี้ดิฉันมากับใครคะคุณ
คุณย่า
คุณย่าค่ะวันนี้ก็คือเรียกได้ว่าเป็นวันนี้ที่รอคอยที่จะมารับในสิ่งของที่ฉันเนี่ยได้ตั้งจิตอธิษฐานและบูชามาโอ้โหนานนานเวอร์เลยสำนักงานมหายันรวยของอาจารย์ไพโรจน์รื่นวิชานั่นเอง
โอ้โห
ค่ะแล้ววันนี้ได้รับเกียรติมากๆนอกจากจะได้มารับผ้ายันด้วยตัวเองหยาดยังมีโอกาสที่จะได้ไปเข้าไปพบเจอกับอาจารย์ไพโรจน์เป็นการส่วนตัวเลย
ค่ะ และที่อยู่ด้านหลังเรานี้คือเป็นต้นไทรที่เขาเรียกว่าใหญ่เป็นอันดับสองของกรุงเทพมหานครเลยก็ว่าได้
ที่นี่ใช่ค่ะ ค่ะ พิเศษมากกว่าการได้มารับยันคือเดี๋ยวอาจารย์จะวาดให้สดๆในรายการนี้เลยคุณพร้อมไหมคะ
และกับพร้อม
ฮาริพร้อมแฮแฮริฮาริค่ะ
คุณพร้อมเรีย
เดี๋ยวก่อนค่ะคุณ
ทำไมคะ
เราจะไม่สามารถเดิน walk in สวยๆจุกรู
แล้วก็เดินขึ้นไปพบอาจารย์เองได้
อ่าแบบได้เลยทีมงานคุณภาพเรา stand by รอพวกเราอยู่จะได้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเชิญค่ะ
แนะนำตัวสักเล็กน้อยค่ะ
จอยค่ะ
เราจะขึ้นไปด้วยตัวเองเนี่ยไม่ได้นะคะต้องมีเขาเรียกว่าลูกศิษย์ที่จะนำพานำทางขึ้นไปพบกับอาจารย์นั่นเองนะคะ
ใช่ค่ะ ลูกศิษย์ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
ไปกันเลยค่ะ
ค่ะ
เอาละค่ะคุณย่าค่ะตอนนี้เราก็ได้มาอยู่กับท่านอาจารย์ไพโรจน์รื่นวิชาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ค่ะ ค่ะ
เรียกได้ว่าเป็นเกียรติเป็นศรีแก่วงตระกูลของดิฉันแล้วก็ของคุณสไปร์บาให้บาร์บีมากๆเลย
รู้สึกว่าเข้ามาแล้วก็ขนลุกเลย
เพราะว่าแอร์เย็นมากๆเลยในห้องของอาจารย์
ไม่ เพราะว่าอยากเข้าห้องน้ำไม่ใช่นะคะเพราะว่าเข้ามาแล้วเนี่ยมีพระพุทธรูปรวมถึงใช
ว้าย ค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ต่างๆมากมาย
่ ที่แบบขลังอะค่ะดูขลัง
ใช่ค่ะ
ใช่แล้วก็ตัวอาจารย์เองก็ดูขลังมากๆเลยวันที่รอคอยนะคะ
เนาะ ใช่วันนี้ที่รอคอยแล้วที่เราสองย่าหลานได้มาเจอกัน
<laughs> ไม่อันนี้คือน่ากลัว
ฮะ โอเค
นะคะแต่ว่าตอนนี้นะคะเรามาพูดคุยกับ
เราได้มาอยู่กัน
อาจารย์กันดีกว่านะคะสวัสดีอาจารย์ไพโรจน์ค่
สวัสดีอาจารย์ค่ะสวัสดี
สวัสดีครับ
ะ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นต้องบอกว่าดีใจมากๆนะคะแล้วก็เป็นเกียรติมากๆเลยที่แบบนี้
ครับ ได้เจอกันทันที
ใช่
ค่ะ
ค่ะตอนนี้อาจจะให้อาจารย์ช่วยอธิบายในเรื่องของผ้ายันที่จะวาดให้หยาดในวันนี้ว่าที่มาที่ไปเป็นยังไงบ้าง
อันนี้เพิ่งเริ่มต้นนะมีแค่พระอาทิตย์กับดวงดาว
เพิ่งเริ่มต้นเองใช่ไหมคะ ค่ะ
เราก็เน้นในเรื่องของการเงิน
อืม
การงาน
ค่ะ
ชื่อเสียง ความรัก
ค่ะ
ค่ะ
เอาแค่นี้พอ พอถ้ามาก เดี๋ยวมันจะ
มากมันจะ happy เกินไป
เดี๋ยวเดี๋ยวก็จะ
ใช่ไหมคะ <laughs> มีชื่อยันไหมคะสำหรับขนาดนี้
<laughs> เป็นมหายันรวย
โอ้
มหายันรวย
มหา
มหา
เลย
ยันรวย
ยันรวยมหาก็คือการมาอยู่รวมกันเยอะๆอันนี้ก็
โอ้ ค่ะ อ๋อ
อืม
รวมกันพระคาถาเยอะๆ พระคาถาอะไรบ้าง ก็เป็นพระคาถาเกี่ยวข้องกับการเงินการงานโชคลาภความรักชื่อเสียงครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขมารวมอยู่ในนี้
ค่ะ โอ้โห
อ
จึงเรียกืว่ามหา
ม
ค่ะโอ้โห
ยัน
รวย
ใช่ค่ะ
มาก ๆ
มากๆนะคะแล้วแล้วแล้วเราสามารถ
<laughs>
request หรือว่าขอได้ไหมคะว่าอยากให้สมหวังในเรื่องใดบ้างแล้วก็
ครับส่วนใหญ่แต่ละคนมาก็จะมีอยากเน้นเรื่องอะไร
ค่ะ
ก็จะเน้นเป็นเฉพาะของเขา คนเป็นเจ้ามือหวยก็อยากเน้นเรื่องโชคลาภการเงิน
โอ้ ค่ะ
อ๋อ
สามีภรรยาแต่ว่าทะเลาะเบาะแว้งกันบ่อยก็เป็นการปรับธาตุหนุนดวง ทำงานเงินเดือนก็อยากเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง มันก็จะมีณต่างๆที่ทำให้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง
โอ้ดี
ค่ะ
มันเป็นตำนานของความเชื่อตั้งแต่โบราณละ
จังเลยค่ะ อ
ค่ะ
เราก็ทำตามตำนาน
ืม
แล้วแล้วอย่างวันนี้ที่เราจะวาดกันเนี่ยอาจารย์ใช้เวลานานขนาดไหนคะ
ครับ ถ้าผืนไซส์ประมาณ ห้าสิบ เซนเนี่ยก็เขียนอยู่ประมาณสัก สามสิบ นาทีถึงสี่สิบ
โอ้
นาที
งั้นเราก็สามารถพูดคุยไปด้วย
พูดคุยไปด้วยได้เลยใช่
วาดไปด้วยได้เลยดี
ได้ใช่ไหมอนุญาตแล้วใช่ไหม
ได้แหละ
เชิญค่ะเรียนเรียน
อนุญาตโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ก็รอรออนุญาตอยู่
เรียน
โอ้ย
อยากรู้ไหมอันนี้คืออะไร
ค่ะคือคืออะไรคะ
คืออะไรคะ
อันนี้ก็คือตัวแทนองค์พระพุทธ
อ๋อ
ตัวแทนองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ค่ะ
อ๋อค่ะ
ก็มีเศียร มีแขน มีนั่งขัดสมาธิเห็นไหม
ค่ะ
อืมคือ
รอบทั้งทั้งสิบทิศเนี่ย
อาจารย์คือเป็นคนวาดตรงมากเลยอะค่ะ
มือแบบนิ่งมากๆเลย
ถ้าเป็นเราก็คือเบี้ยวเลย
ค่ะ
เยี่ยวเหรอ
<laughs> เบี้ยว
แล้วแล้วในลวดลายหรือว่าอักขระที่ใส่ไปคืออาจารย์ดีไซน์เองเลยไหมคะ
ก็เป็นเรื่องของความเชื่อตั้งแต่โบราณ อย่างเช่น พระคาถานมะอาอุก็เน้นในเรื่องของป้องกันภัย ถ้าเราจะเน้นเรื่องการเงิน เดี๋ยวเราก็ใส่พระคาถาหัวใจเศรษฐี
อ๋
ค่ะ
หัวใจเศรษฐีก็คืออุอากาสะเคยได้ยินไหม
อ ค่ะ
อืม
เอออุอา
เคยได้ยินค่ะ
ค่ะอันนี้ก็จะเป็นลักษณะสิบทิศเลย
สิบทิศเลย
ใช่ค่ะเป็นยันต์สิบทิศ
ครอบคลุม ทุกศาสตร์ทุกด้านเลย
ใช่ค่ะ
สิบทิศก็หมายถึงผู้ชนะนั่นเอง
ค่ะ
สิบทิศ
เราก็จะชนะทุกเรื่อง
สา
สาธุเลย
ธุนะคะ
สาธุเลยใช่ไหม
สาธุเลยค่ะ
<laughs>
ต้นกำเนิด
ครับ
หรือว่าจุดเริ่มต้นของการที่มาวาดยันเนี่ยก็คือว่าอาจารย์มีการได้ฝันถึงพระด้วยใช่ไหมคะเป็นระยะเวลาหลายปีเลยที่ฝันสี่ปีกว่าโอ้
ครับ ใช่ สี่ปีกว่าเกือบห้าปี
สี่ปี แ
โห
ใช่ใช่
สดงว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยอาจารย์ยังไม่ได้วาดเป็น
ใช่ ไม่เป็นเลยก็เหมือนพวกเรานั่นแหละ
เมื่อ ขออนุญาตถามเป็นทำอาชีพเป็นนักธุรกิจ
รู้ ใช่ใช่ธุรกิจส่งออกโรงแรมอย่างนี้นะบริษัทขายตรง
โอ้โห ค่ะ
พอเสร็จปุ๊บช่วงกลางวันก็งีบ
ใช่ก็งี้ใช่ใช่แต่ไม่ได้ไม่ได้นอนทุกวันหรอกแต่ว่าทุกครั้งที่หลับ
พักผ่อนนิดนึง แล้วก็
ค่ะ
เนี่ย ตั้งแต่ย้ายมาอยู่ตรงเนี้ย
ค่ะ
ที่มีต้นโพต้นไทรใหญ่เนี่ยศาลปู่ย่าก็จะฝันถึงพระองค์หนึ่ง
ค่ะ
ท่านพาไปทั่วแล้วท่านก็บอกให้ครอบครูอดีตเราอ่ะเป็นพระเขียนยัน
ค่ะ
มันไม่น่าจะเป็นเรื่องจริงนะเราแล้วเราก็ไม่เชื่อเรื่องพวกนี้อยู่แล้ว
อืม ฝันถึงนี่บ่อยขนาดไหนคะอาจารย์คะ
เดือนหนึ่งก็ต้องมีอย่างน้อยสองสามครั้งอ่ะ
โอ้โหเป็น
ซึ่งซึ่งเรื่องราวนี้ประติดประต่อไหมคะ
ใช่เหมือนซีรีส์หนังเลย
โอ
โอ้้ เป็นฟอร์มยักษ์เลยนะคะ
ค่ะ
ฝันแล้วจบ จบลงที่นั่งคุย
ค่ะ
ที่หนึ่งสมมติสิบวันหรืออีก
อา
ก็เป็น
สิบห้าวันมา
ก็ต่อ
To be continue เลยนะคะ
มาต่อ
อ๋อ
มันเหมือนซีรีส์หนังจริง
เป็นเรื่องราวเดียวกันโอ้โฮที่เห็นในฝันก็คือเป็นพระท่านเดิมรูปเดิม
โอ้โฮ
รูปเดิมองค์
อ
โอ้โ
เดิมเลยฮะแต่
ื
ฮ
แปลกอย่างหนึ่งคือ
ม
ค่ะ
จะมองไม่เคยเห็นหน้าท่านเดินตามหลังเห็นชายจีวรอะไรแค่นี้
แล้วมาไคลแม็กซ์เหรอคะ
อืม
ยังไง
ก็มานั่งคุยกับน้องๆที่โต๊ะทานข้าว
ค่ะ
ก็ปรึกษากันผู้จัดการฝ่ายการตลาดที่มานั่งคุยกันก็ถ้าเขาฝันเที่ยวเนี้ยถามชื่อมาเลย
ค่ะ
อื
ว่าท่านชื่ออะไรก็ผ่านจากคุยเล่นๆวันนั้นไปประมาณสักไม่ถึงเดือนดีอะ
ม อ๋อค่ะ ค่ะ
ฝันอีกและเป็นฝันครั้งสุดท้าย
ค่ะ
ฝันวันนั้นก็ฝันนานฝันเยอะแต่แปลกอย่างหนึ่งตอนคือตอนเราตื่นขึ้นมาเนี่ยเรากลับจำความฝันได้ไม่หมดก่อนที่เราจะตื่นท่านถามเราว่าอันไหนว่าจะถามชื่อเราไง
อ
โอ้โฮ
ื ม
เหมือนกับว่าตอนที่เราคุยเล่นๆกันเมื่อเกือบเดือนที่แล้วเนี่ย
ค่ะ
ท่านนั่งอยู่ด้วยยืนอยู่ด้วย
โอ้โฮ
อื ม
ท่านก็ตอบมาว่าเราคือพระอาจารย์ธรรมโชติ
โอ้โฮ
อะไรอย่างเงี้ยเข้า Google ถามหาข้อมูลว่าพระอาจารย์ธรรมโชติคือใคร
คือใคร?
ค่ะ
จำชื่อแกยังไม่ค่อยได้ด้วยซ้ำในเพลงคาราบาว
ใช่ค่ะตอนนี้
เออรู้จักนั้นเราไม่รู้จักจริง
ได้ยินก็นึกถึงในบทเพลงคาราบาวเหมือนกัน
เราเราไม่รู้จักประวัติท่านจริงเอ้ยท่านมีตัวตนจริงเราก็ตามไปที่วัดท่านเลย
ค่ะ
ที่วัดเขานางบวช
โอ้โฮ
ที่สุพรรณบุรีเริ่มเป็นการค้นหาความจริงประวัติของท่านเนี่ยท่านมีอาจารย์ที่สอนท่านเขียนยันเนี่ยเป็นพระอาจารย์เขมรชื่อพระอาจารย์เขื่อนเพชรเราก็กลับมาก็ค้นหาพระที่ไปเรียนเขมรมาก็ไปเจอพระรูปหนึ่งชื่อพระครูวิชัยจังหวัดสระบุรีนะอำเภอหนองแคก็เข้าไปพบท่านแล้วก็พูดคุยเล่าเรื่องราวให้ฟังแล้วก็ให้ท่านครอบครูให้ท่านไม่เคยครอบครูให้ใครเราเป็นคนแรกพอครอบครูเสร็จเรียบร้อยก็ให้ท่านเนี่ยเขียนยันให้ดูสักแผ่นหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราก็ถามว่าที่เขียนเนี่ยอะไรบ้างท่านก็บอกว่านี่ตัวนะนี่ตัวนะโมพุทธายะนะมะอาอุเป็นการพูดคุยกันท่านบอกว่าเออเราก็รู้เยอะเฮ้ยเราตกใจเลยเราเผลอพูดอะไรไปบ้างเราดันรู้ได้ยังไงวะอะไร
อืม
ค่ะค่ะ
อย่างนี้เราไม่เคยเชื่อว่าเราจะเขียนยันได้เราไม่เชื่อว่าเราจะเป็นคนเขียนยันแต่วันนั้นอยู่ดีๆสมองเรากลับเชื่อมั่นตัวเองว่าเราเขียนยันได้แปลกนะ
อืม
กลับมาด้วยความเชื่อมั่น
ร้อนวิชา
เอ สี่ เขียน
โอ้โ
อืม
เป็นสิบยี่สิบแผ่นสามสิบแผ่นจึงได้หัวใจยันอันนี้มาคือหัวใจยันสิบทิศ
ฮ ค่ะ โอ้โฮ
โอ้โฮ
เขียนแล้วก็สวยน้องๆก็ขอคนที่อยู่ใกล้ตัวที่อยู่รอบข้างก็ขอว่าเราก็รู้สึกว่ามันสวยจริงแล้วก็มันจะขลังไหมเนี่ยน้องก็บอกเอางี้มันจะรู้ได้ไงว่าเป็นของผมใส่วันเดือนปีเกิดผมหน่อย
อืม อ๋อ
ก็เป็นจุดเริ่มต้นของผืนผ้ายันที่มีวันเดือนปีเกิด
แล้วแล้วแล้วอาจารย์เขียนผ้ายันต์แบบเนี้ยมาทั้งหมดนานหรือยังคะ
อืม
สามปีแล้ว
ประมาณ สาม ปีแล้วนะคะ
ใช่ประมาณสามปีแล้วแล้วอีกสอ้งปีเนี่ย
โอ
อย่าสร้างโบสถ์วัดคำชะโนดเสร็จก็เลิกแล้ว
อ๋อได้ได้ได้ทราบข่าวมาเหมือนกัน
ใช่ใช่
ตั้งแต่
ตอนนี้คนที่ดูทางบ้านก็คือ เออทักมาที่เพจ inbox
<laughs>
ที่เวลาอีกสองปีนะคะแต่ว่าก็ต้องรีบจองคิวกันเลย
แท็ก ใช่ คุณย่าค่ะ
ขา
ปกติแล้วยันของอาจารย์ไพโรจน์เนี่ยค่ะใช้เวลาจองเนี่ยบางที แปดถึงเก้า เดือน
อือหือ
กว่าจะได้เดือน
อาจารย์ได้ทำเหรียญขึ้นมาด้วยบางคนอยากได้เลยก็
ค่ะ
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 เอาเหรียญเป็นยันติดทิศไป
ค่ะ
ก็ไม่ต้องมารอคิว
ไม่ต้องมารอคิว
มันก็เลยทำให้คิวสั้นลง
เหรียญที่
กระชับขึ้นมา
ดีใช่
สามารถบูชาแล้วก็
ใช่
นำไป
ใช่เพราะใช้พระคาถาอันเดียวกัน
สร้างโบสถ์
โอ้
อ๋อ
ก็คือหมดไปหลายตัวแล้ว
ใช่ ใช่
โซเอา
หมด
ใส่
ไป
โซเอา
โอ
ยอดทั้งหมดเนี่ยเขาเรียกว่าก็จะนำไป
ค่ะ
ร่วมกันทำบุญนะคะสร้างโบสถ์
ใช่ค่ะ
วัดคำชะโนด
ที่
วัดคำชะโนด
ที่คำชะโนด
คำพูดถึงคำชะโนดเนี่ยถือว่าเป็นศูนย์รวมความศรัทธาของคนที่
ค่ะ จริงๆค่ะ
ใช่ค่ะ
นับถือองค์พญานาค
ใช่
พญานาค
อาจารย์ก็ได้ทำเหรียญขึ้นมาเป็นรุ่นร่วมบุญสร้างโบสถ์
ค่ะ ก็คือ
อ๋อด้านนี้เป็นยานสิบทิศที่บอก
ใช่ฮะ
ทราบข่าวมาว่าวันที่เจ็ดสิงหาคม
เดือนแปด
เดือนแปดที่ผ่านมานี่เอง
ที่ผ่านมา เนี่ยอาจารย์กับทางทีมงานก็มีโอกาสได้เดินทางไปเป็นเจ้าภาพในการสร้างโบสถ์
จ้า ใช่
ที่วัดป่าคำชะโนด
เป็นการวางศิลาฤกษ์
เป็นการศิลาฤกษ์แล้วก็
วางศิลาฤกษ์
ใช่ครับใช้เวลาสองปีก็น่าจะเสร็จแล้ว
เป็นการ สองปีโอ้โ
โอ้ไว
นะเพราะใช้ใช้
ห
นะ
ใช้ช่างชุดใหญ่เลย
พอ แล้วคราวนี้มีปรากฏการณ์ที่หลายคนนี่โอ้โหประหลาดใจแล้วก็
ใช่ใช่ ใช่
เป็นข่าวเป็น
เซอร์ไพรส์กับสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นข่าว
ใช่
ข่าว
ดังมากๆเลย
อืม
สำหรับการที่เห็นเป็นก้อนเมฆ
ที่ปรากฏคล้ายกับ
องค์พญานาคคาบแก้ว
พญานาค
ให้อาจารย์พูดถึงบรรยากาศในวันนั้นสักเล็กน้อยค่ะ
ใช่ ขนลุกจริง
ค่ะ
อืม
นะตอนแรกเนี่ยเหมือนเมฆเนี่ยมาจากคนละที่แล้วก็มารวมกันแล้วก็แหวกให้
ค่ะ โอ้โห
เหมือนกับท่านลงมาเลยนะเป็น
อือ
โอ้โห
ช่องลงมาเลยนะไปคาบพระอาทิตย์
หือ อือหือ
โอ้โห
ในเวลาประมาณสักสิบนาทีเอง
ก็คือในช่วงที่กำลังทำ
ในช่วงเวลาที่กำลัง
ใช่
พิธี
บวงสรวง
กำลังทำพิธีเลยกำลังทำพิธี
บวงสรวงนี่ใช่ไหมคะ
อือหือ
เลย
ใครที่สั่งนะคะสั่งบูชายันแล้วยังไม่ได้ของไปก็สามารถบูชาเหรียญตัวนี้ไปก่อนได้เลยได้ยินว่าพูดถึงการทำบุญอาจจะมีการส่งเงินมาบริจาคต้องชี้แจงก่อนว่าไม่ได้รับเป็นเงินบริจาคเลยนะคะขอแค่ว่าถ้าเกิดใครสนใจก็ให้เป็นบูชาเหรียญพุทธคุณหรือว่าบูชาเป็นผ้ายันแล้วก็รายได้จากส่วนเนี้ยอาจารย์จะรวบรวมไปสร้างโบสถ์ใครที่สนใจอยากจะมาบูชาผ้ายันกับอาจารย์ไพโรจน์นะคะก็สามารถติดต่อไปทาง
นั่นเอง ระหว่างรอนะคะบูชานี้ไปก่อน ไม่ได้รับเป็นเงินบริจาคนะคะ ก็จะนำไป สร้างโบสถ์นั่นเอง ทางศิษย์ลูกศิษย์กัน
ลูกศิษย์ ในการสั่งบูชาผ้ายันแล้วก็รวมถึงเหรียญด้วยนะคะไม่ต้องเป็นห่วงในจุดๆนี้ถึงแม้ว่าอาจจะไม่ได้มาเจออาจารย์เป็นการส่วนตัวแบบนี้แต่ว่าก็นี่เราก็เป็นตัวแทน
แต่หลังวันที่เก้าหลังวันที่เก้าก็จะมารับพยัญได้ทุกวันอาทิตย์
มาให้แล้ว นะคะ อ่า
อ่าวันที่เก้าเดือนเก้าก็อย่าลืมนะคะใครที่ได้มีโอกาสเนาะเข้ามาร่วมงานบุญนี้กันได้เป็นการเขาเรียกว่าเปิดสำนักนะคะ
ใช่ค่ะแต่วันที่เก้าก็มาเจออาจารย์ได้
ใช่ฮะ
ใช่ไหมคะ
มาถ่ายรูปกับอาจารย์ได้
ใช่ครับ
<laughs>
หลังจากวันที่เก้าเนี่ยจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างไหมคะสำหรับที่นี่
เปิดให้ยี่สิบสี่ชั่วโมง
โอ้โหสามารถเข้ามา
ยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยคุณจะมาตอนตีสี่
ครับ เป็น
ก็ได้
ไม่มีค่าใช้จ่ายด้วยเอาละค่ะ
ไม่มีค่าใช้จ่ายด้วย
คุณผู้ชมค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับยันมหายัน
ค่ะ
มายันรวยจ้ะ
รวย
สวยมาก
สวยมากๆเลย แล้วก็มีความเป็นเอกลักษณ์ของอาจารย์ มีการใส่วันที่ที่เป็น
ครับ
วันเดือนปีเกิด
วันเดือนปีเกิดของหยาด
นี่วันที่หกเดือนหกปีสาม
โอ้ โอ้โ
โอ้โห
สี่
ยิ่งใหญ่อะ
ห
มีนะโมพุทธายะยิ้มด้วย
อ๋
โอ้โ
หัวใจ
อ
ห
พระพุทธเจ้าห้าพระองค์มีความศักดิ์สิทธิ์มากแล้วก็ครอบจักรวาลในเรื่องของพุทธคุณอันนี้เป็นอักขระอะไร
รวยเลยค่ะ
เขาเรียกว่ารวยเกี่ยวเงินเกี่ยวทอง
โอ้โ
โอ้โห
นะ
ห
ให้ได้โชคได้ลาภรอบนอกนี้นะฮะนะมะอะอุนะมะอะอุเป็นพระคาถาป้องกันภัยทั้งสิบทิศตรงนี้เห็นไหมฮะอุอากะสะเป็นพระคาถาหัวใจเศรษฐีที่หนู
ฉ่ำ
โอ้โห
เน้นในเรื่องของการเงิน
ค่ะ
นะวนนะเวียน
อ่า
นะหลงไหลนะเมตตานะโมพุทธายะ
โอ้โหค่ะ
ก็คือเน้นในเรื่องของโชคลาภให้หนูคิดสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการหัวใจแก้วสามประการก็คืออิติปิโสนั่นเองนะฮะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ พูดไม่ออกเลยค่ะอาจารย์ค่ะ คือหนูปลื้มปริ่ม แล้วก็ก็ดีใจเป็นเกียรติเป็นศรี
ร้องไห้ออกมาค่ะ
ถือว่าเป็นเกียรติมากๆที่ที่
ขออนุญาตแตะเพื่อเพื่อให้แตะนี้เป็นการต่อบุญ
ได้ค่ะอ่ะ ต่อบลูทูธ ค่ะ
ครับ
แล้ววันนี้ก็มาถึงแล้วที่อยากได้มา
แล้ววันนี้ก็เป็นวันดีด้วย
รับ
โอ
ค่ะ
นะวันนี้ก็เป็นวันที่
วัน้นี้เป็นวัน
เก้า
เก้า
โอ้โห
เดือนแปด
แปดปีหก
ค่ะ
หกสาม
สาม
โอ้โห
เก้าแปดเก้า
โอ้โห
นะ
อาจารย์
สวย
เลขสวย
ใบ้หวยเลยใช่ไหมคะ เก้าแปดเก้าก็ไปแทงกันเอง
อาจารย์
ลองดู ถ้าถูกก็มา thank you อาจารย์เองคนเดียว
หรืออยากถ้าจะขอก็มาขอที่นี่ได้
ก็มาขอที่นี่ได้เลยนะคะโอ้โห
โอเคนะก็อวยพรให้หนูคิดสิ่งใดสมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขแล้วก็ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงขอให้มีชีวิตดีขึ้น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 รวยขึ้นรวยขึ้นรวยขึ้นด้วยเถิด
สา
สาธ
สาธุสาธุ
ธุ ขอบพระคุณ
ุ
สาธุค่ะขอบคุณค่ะ
อาจารย์มากๆเลยนะคะขอบคุณมากค่ะ เอาละค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วสำหรับการมารับผ้ายันมหายันรวยของหยาดนะคะ รู้สึกปลื้มปิ่ม แล้วก็ขอบคุณทางพี่ๆทีมงานด้วยพี่ซึ่งเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์ก็ถือว่า mission ของดิฉันก็คือ complete มากๆได้มารับผ้ายันไม่พอได้มา
จากว่า ยังได้เหรียญอีก
พบเจออาจารย์เดี๋ยวก่อน
<laughs>
และนี่ก็ถือว่าเป็นลูกศิษย์แล้วก็เป็นทีมงานของอาจารย์ที่จะช่วย
เป็นตัวแทนลูกศิษย์ละกัน
ใช่เป็นตัวแทนลูกศิษย์ที่จะช่วยตอบคำถามช่วยในการรันเรียงคิว
แล้วก็ในส่วนของวันที่ เก้า เดือน เก้า นะคะเน้นย้ำเลยว่าอย่างไรแล้วถ้าใครที่ว่างนะอยากให้มากันนะคะ
ใช่ค่ะ
มาร่วมเขาเรียกว่าเปิดสำนักรับบุญไปพร้อมๆกัน
ใช่และได้มาเจออาจารย์ไพโรจน์ตัวเป็นๆด้วยในวันที่เก้าเนาะ
ใช่ค่ะ
และด้านหลังของพวกเราก็คือเป็นแกลเลอรี่ผ้ายันของอาจารย์ไพโรจน์ที่เดี๋ยวจะนำมาจัดแสดงในวันที่เก้าด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวใครที่อยากจะมารู้ความหมาย อยากจะมาเห็นเรียนเชิญวันที่เก้าเดือนเก้านี้เวลา เก้านาฬิกาเก้านาทีนะคะ เรียนเชิญที่สำนักงานมหายันรวย ซึ่งอยู่ใกล้ๆกับสนามบินดอนเมืองนี่เอง สำหรับวันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ
ลาไปก่อนเนาะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย